สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ มาอัปเดตอาคารซ้อมลำครับพี่น้อง อาคารซ้อมลำเป็นจั่งใดแน่แล้ว ด้านบนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปพี่น้อง นู่นราวกันตกครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอัปเดตแป๊บ เดี๋ยวเขาเบิ่งทางล่างก่อน บันไดไปฮอดไสแล้ว งานบันได เอ้า ลุง
ครับ
เฮ็ดหยังทางเทิงอ่ะ ไต่ขึ้นไปจั่งใดเนี่ย ไปนำคันนี่ติ
ขึ้นนำคันแล้วครับ
เอ้า ขึ้นได้ปะ
โอ้ย
ขึ้นท่าใด ต๊อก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 ขึ้น <laughs> เออ
ขึ้นนำคันเลยเหรอครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ็ดฐานทางเทิงก่อนเนาะ
หาสั้นพักซะก่อนเนี่ย
ขึ้นทางนี้สิบ่ ขึ้นไปตรวจงานทางเทิงสิ ขึ้นทางนี้สิบ่ง่ายกว่าติวะ
ฮะ
ไปทางนี้สิบ่ง่ายกว่าติ จั่งใด กับบันไดพุ้นซั่นน่ะวะ
ลองเลยตัว
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกัน
ใจเย็นๆ บ่ได้ขึ้นมาดอก ตัวนี้มัน
ใช่แล้ว ห้อมแล้ว กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไอ้งานฝ้าเพิ่นมีข่าวอัปเดตว่าจั่งใด เพิ่นมาสิมาเฮ็ดต่อมื้อใด พรม
มื้อใดบุนี่ครับ
ได้ยินข่าวบ่ สนุก คือจั่งมาเร่งสองมื้อแล้วคือเงียบไป
ติดธุระเพิ่นอยู่
อ๋อติ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าก็ถือว่าคืบหน้าได้หลายอยู่ดอก เหลือบ่หลายดอกว่า
ติดธุระอยู่
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
ไม่นานเกินรอ
โอ้ กระเบื้องมาแล้วพี่น้อง ลายกระเบื้องสีขาวครับ อเมส ครับ ลายกระเบื้อง สำหรับงานฝ้านี่ก็ยังคงเดิมครับ ช่างบ่ทันได้เข้ามาเฮ็ดต่อ ติดธุระอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวถ้างานฝ้าเนี่ย ถ้าอัปเดตจั่งใด เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ไปอัปเดตด้านบนกัน บันไดลิงคือเก่าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับสปุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บุคคลชั้นสูง เห็นงานชั้นสูงเนาะเฮานะ
ครับ
ไหนเนี่ย อัปเดต
ลาว
เฮ็ดลาวแม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดไทยเนาะ
ครับ
เฮ็ดลาวเนาะ
ลาวอย่างเดียว
ครับ ราวกันตกครับน้อง อัปเดต ปุ้ย พื้นด้านบนนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไงก่อน
ปูกระเบื้องครับ
ปูกระเบื้องแม่นบ่ โอเค ปูกระเบื้อง ไอ้ลายเดียวกันที่ว่ากองอยู่ข้างล่างนั่นบ่ ที่ว่าเพิ่นเอามานั่นบ่
อันนี้ผมยังบ่มั่นใจอยู่ว่าเป็นลายใด
บ่เห็นเพิ่นเอามาไว้อยู่ข้างล่างนั่นไหม บ่อันเดียวกัน เซตเดียวกันบ่ซั่นเนาะ
ยังบ่มั่นใจเท่านั้น
ครับ ฟ้าวๆ แหน่เด้อ รอความหวังอยู่ ขึ้นลงมันเมื่อย
เอา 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 เอา
ครับ เอา พ่อโรมคือความหวังของหมู่บ้านครับ ในการขึ้นมาตรวจงาน โอเค พี่น้อง อัปเดตหน้างานอาคารซ้อมลำให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ บรรยากาศด้านบน ถ้าให้พี่ให้น้องได้รับชมกันการทำงานของช่าง ช่างปุ๋ย ช่างโลมของเรานะครับ พ่อโลมของเรา ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้อง ถ้ามีอันใดอัปเดตก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันทุกสถานการณ์เลยพี่น้อง อันใดมีอันใดตื่นเต้น อันใดสำคัญสำคัญก็สิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ